วันนี้ครูพอลล่าจะมาให้เคล็ดลับสร้างความมั่นใจ ครูพอลล่าบอกเลยนะคะว่าเคล็ดลับนี้ปกติจะสอนในคอร์สแต่ครั้งนี้มาให้ฟรีๆเลย เพราะคนถามเยอะมากว่าเฮ้ยพอลล่าทำอย่างไรทำไมถึงเป็นคนมั่นใจขนาดนี้นะคะ แล้วก็การที่มีความมั่นใจเนี่ยบอกเลยว่ามีชัยไปแบบมากๆเลย เวลาที่เราไปสมัครงาน เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ยเวลาที่เรามั่นใจอ่ะมันมีผลอย่างยิ่งมากๆในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ทำไมครูพอลล่าถึงขึ้นมาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เพราะว่าองค์ประกอบหนึ่งก็คือความมั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาเรามีความมั่นใจตัวเองมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้คนอื่นอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เจ๋งว่ะคนนี้เก่งว่ะนะคะ ทั้งๆที่เริ่มต้นจากความมั่นใจ ดังนั้นวันนี้จะให้เคล็ดลับ3ข้อด้วยกันข้อแรกเลยการที่จะสร้างความมั่นใจนะคะ มันมีเรื่องที่ประกอบไปด้วยกันเนี่ยมีทั้งเรื่องตั้งแต่กายวาจาแล้วก็ใจ3เรื่องนะคะกายวาจาใจกายการที่เราจะมั่นใจขึ้นเนี่ยทำได้อย่างไรทำได้จากกายข้อแรกเลยก็คือว่าแต่งตัวค่ะคุณต้องแต่งตัวใน character หรือไลฟ์สไตล์ของคุณที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ใครอะทำไมสวยขนาดนี้นะคะคุณต้องรู้สึกอย่างนั้นก่อนออกจากบ้านคือต้องแต่งกายให้คุณแบบมั่นใจที่สุดสวยที่สุดดูดีที่สุดนะคะแล้วก็ดูกระจกตอนเช้าเนี่ยดูแบบ คนนี้แบบเป็นใครกันนะนี่เลยอันแรกนะคะพอแต่งกายดีเนี่ยเราจะมีความมั่นใจในชีวิตมากขึ้นทีนี้อันที่สองก็คือว่าในเรื่องของกายเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มั่นใจเพราะว่าภาษากายเนี่ยปิดกายปิดเนี่ยจะไม่มีความมั่นใจสมมุตินะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยจะชอบเดินแบบว่าหลังค่อมหรือว่าห่อไหล่นะคะหรือมีความทุกข์อยู่มากๆเลยนะคะตอนนี้เจ้าหนี้กำลังตามอยู่อะไรเงี้ยก็เดินเก็บเหรียญนะคะเดินก้มๆแบบเนี้ยภาษากายไปแบบเนี้ยสมองเราก็จะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจสินะคุณมีความทุกข์สินะกายและใจมันเป็นเรื่องเดียวกันดังนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่เดินหลังค่อมคุณต้องฝึกนะคะที่จะต้องอกผายไหล่ผึ่งนะคะหน้าตึงแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่เวลาที่เราร่างกายมั่นใจสมองก็สั่งว่าเรามั่นใจคือเป็นเรื่องเดียวกันนะคะทีนี้เสร็จโอเคคุณต้องเดินเหินแบบคนมั่นใจก็คือ ง่ายๆคุณไปดูคนที่ประสบความสำเร็จไม่มีใครเลยนะคะที่เดินคอตกไม่มีใครเลยที่เดินหลังค่อมเขาเดินได้อย่างแบบหูเดินไปแบบรู้สึกเหมือนมีร้อยล้านพันล้านแบบเนี้ยคือเดินแบบสง่าผ่าเผยแบบนี้นะคะคือเรื่องของกายอันที่สองก็คือเรื่องของใจเรื่องใจนี่สำคัญนะคะเพราะบางคนเนี่ยจะคิดอยู่ข้างในนะคะอย่างเช่นเมื่อก่อนครูพอลล่าเคยเป็นตอนเด็กๆเลยเรารู้สึกว่าเราไม่สวยเราไม่ดีพอเราไม่เก่งพอเราจะรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าเราไม่ดีพอไงไม่ว่าจะไปที่ไหนอะหุยคนอื่นนะสวยกว่าฉันทั้งหมดเลยทั้งโลกใบนี้สวยกว่าฉันหมดยกเว้นฉันคนเดียวนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้อยู่ที่เราคิดกับตัวเองอย่างไรสำคัญมากนะคะเราต้องรักในตัวเองเนาะแล้วก็เขาเรียกมี self esteem แล้วก็ self confidence มากๆเลยกับตัวเองคือหมายความว่าเรื่องของเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะว่าเฮ้ยฉันก็เจ๋งที่สุดแหละนะคะฉันเป็นคนหนึ่งที่เก่งที่สุดหาข้อดีของตัวเองให้เจอนะคะแล้วก็จะทำให้ตัวเองมั่นใจมากยิ่งขึ้นเรื่องของใจนะห้ามดูถูกตัวเองเด็ดขาดนะก็คือต้องส่งเสริมให้กำลังใจตัวเองเสมอมองในสิ่งที่ตัวเองมีเท่านั้นอย่ามองในสิ่งที่ตัวเองขาดตัวเองดีตรงไหนเก่งตรงไหนมองตรงนั้นแล้วก็ส่งเสริมตรงนั้นให้ดีขึ้นอันนี้ข้อที่2ที่เป็นเรื่องของใจนะคะอันที่3คือเรื่องของวาจา คุณรู้ไหมว่าคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองบางคนพูดเสียงเบาเบามากๆนะคะบางทีพูดหน้าชั้นเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะคะพูดกับใครก็กระซิบกระซาบเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมถึงไม่พูดอะไรออกมาสักทีอะไรติดอยู่ในลำคอไม่ทราบนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาไม่มั่นใจสิ่งที่ต้องฝึกนะคะก็คือว่าครูพลาสอนลูกศิษย์หลายคนมากเลยที่ไม่มั่นใจในตัวเองบางคนพูดติดอ่างด้วยซ้ำนะคะก็มาเทรนเพื่อที่ฝึกให้ทำไงให้มั่นใจมากขึ้นถ้าเราเป็นคนที่เป็นคนพูดติดอ่างติดติดอาติดอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็หรือพูดเสียงเบาสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าหยิบหนังสือขึ้นมาสักเล่มหนึ่งเล่มไหนก็ได้นะคะเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองก็ได้ก็ดีนะแล้วก็อ่านออกเสียงดังๆเพื่ออะไรเพื่อเป็นการฝึกจังหวะจะโคนในการพูดดังนั้นเนี่ยถ้าเบาเราก็ค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปเพิ่มเลเวลขึ้นไปฝึกหน้ากระจกก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะคุณจะดีขึ้นแล้วพอคุณพูดเสียงดังขึ้นคุณจะมั่นใจตัวเองมากขึ้นอันนี้คือเคล็ดลับที่กะจะไม่ได้บอกที่ไหนแบบฟรีๆแบบนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยหวังว่าทุกคนที่ฟังอ่ะอย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะคะพอความมั่นใจมากขึ้นก็จะเท่ากับชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้นหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะครูพอลล่าหวังอย่างยิ่งว่าทุกคนเอาไปใช้จริงๆถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมแชร์ออกไปแล้วเจอกันที่เพจครูพอลล่านักจิตวิทยาค่ะ